สวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะพี่เอก
เป็นยังไงบ้างละจ๊ะมิ้นงานวันเนี้ย
งานเยอะนิดนึงค่ะแม่ช่วงปลายเดือน แต่หนูลูกสาวแม่ แค่เนี้ยสบายสบายอยู่แล้วค่ะ พี่เอกว่างเหรอคะ ช่วงนี้มาหาแม่บ่อยๆเชียร์
ก็ไม่ว่างหรอกมิ้น แต่ว่างานที่ปรึกษาทางการเงินของพี่เนี่ย ยุคนี้ทำงานง่ายขึ้นต่างหาก เพราะพี่ไม่ต้องออกไปนั่งคุยกับลูกค้า หรือไม่ต้องเข้าไปที่บริษัท ก็เลยมีเวลาว่างมากขึ้น เห็นแม่แกอยู่บ้านคนเดียว โดยเฉพาะช่วงที่มิ้นออกไปทำงาน พี่ก็เลยแวะมาดูแกบ้าง
ขอบใจจ้าพ่อเอกแต่ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอกนะ ถึงแม่แม่จะอายุหกสิบกว่าแล้วแต่แม่ก็ยังแข็งแรงดีนะ แม่ก็ยังไปออกกำลังกายไปลำโยคะที่สวนสาธารณะกลางหมู่บ้านของเราทุกเช้าได้พบปะเพื่อนวัยเดียวกัน คุยเรื่องสุขภาพการกินอยู่จิปาถะก็ไม่ได้เหงาอะไรเลยนะ
เนี่ยพี่มีของมาฝากนะบรรจุงานใหม่ๆอย่างเนี้ยเงินเดือนคงยังไม่เยอะเท่าไหร่ วางแผนการใช้จ่ายเงินดีๆล่ะ จะได้มีเงินเหลือเก็บเหลือใช้ในยามเกษียณ
เก็บเงินไว้ใช้ในยามเกษียณเหรอคะ แต่มิ้นอายุแค่ยี่สิบห้าปีเอง กว่าจะเกษียณอีกตั้งหลายปีแน่
ใช่จ้า หลายคนก็คิดเหมือนมิ้นนี่แหละ อายุยังน้อย ยังมีเวลาทำงานอีกตั้งเยอะ
นั่นสิ เราจะต้องมีการวางแผนทางการเงินไปทำไม ทุกๆเดือนมิ้นก็มีเงินเดือนอยู่แล้วนี่ มิ้นยังอยากซื้อนู่นซื้อนี่ สิ่งที่มิ้นอยากได้ยังมีอีกตั้งหลายอย่างแน่
การวางแผนทางการเงินมีความจำเป็นสำหรับทุกคนนะ เงินเดือนน้อยยิ่งต้องวางแผน และสำคัญอย่าเริ่มก่อหนี้ล่ะ และต้องเริ่มวางแผนการเกษียณตั้งแต่ต้นๆ ถ้าเราไปวางแผนเกษียณตอนอายุ สี่สิบ ห้าสิบ มันจะสายเอานะ ถึงตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราอาจจะเก็บเงินไม่ได้เลยก็ได้
ใช่จ้ะมิ้นพี่อ่ะเขาพูดถูกนะ เงินเดือนที่ได้มาเนี่ยนะก็แบ่งออกเป็นส่วนๆส่วนไหนออมส่วนไหนเอาไว้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันไงลูก
แม่ของเรานะ มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินมาเป็นอย่างดี ทำให้แม่มีเงินออม ทั้งในรูปแบบกองทุนรวม กอช ประกันชีวิต บ้านให้เช่า ทำให้ชีวิตหลังเกษียณไม่มีความกังวลเรื่องเงินเงินทองทองเลย ไม่ต้องรอให้ลูกหลานเลี้ยงดู หรือจะต้องทำงานไปจนหมดแรง
ค่ะพี่ แม่ของเรานี่เก่งมากนะคะ แม่คนเดียวเลี้ยงลูกจนโต มีงานทำทั้งสองคน
เดี๋ยวนี้นะ บางคนเนี่ยต้องขอเงินพ่อแม่ใช้ด้วยซ้ำ แม้แต่มีงานทำแล้ว เพราะไม่มีการวางแผนการใช้จ่ายเงิน นอกจากนี้ยังไม่มีเวลาดูแลผู้สูงอายุในบ้านด้วย ต้องออกไปทำงานอย่างเร่งรีบในแต่ละวัน ทิ้งให้ผู้สูงอายุอยู่เพียงตามลำพัง และถูกทอดทิ้ง นี่เป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตเลยนะ ช่วงที่เราเป็นหนุ่มเป็นสาว มีเรี่ยวมีแรง นี่ก็คือช่วงที่ต้องคิดวางแผนเกษียณไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ หรือมิ้นจะรอให้ลูกมาดูแลมิ้นตอนแก่ละจ๊ะ
โถพี่ หนูยังหาแฟนไม่ได้เลยค่ะ
เอาละจ้า ไม่ต้องกังวลหรอกมิ้นนะ ตั้งใจทำงานก่อนเถอะลูก พี่เอกเนี่ยก็สมเป็นนักวางแผนทางการเงินเลยนะ <laughs> ฟังแหม ร่ายซะยาวเลย น้องเนี่ยเพิ่งกลับมาจากทำงาน อ่ะมิ้น ไปอาบน้ำอาบท่าซะก่อนนะ เดี๋ยวมากินข้าวพร้อมกัน วันนี้พี่เอกเนี่ยเข้ามาทานข้าวกับพวกเรา แม่เตรียมอาหารอร่อยๆไว้ให้พวกเธอด้วยล่ะ เป็นไง สนใจไหม <laughs>
ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยจะมีสัดส่วนประชากรอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ในอัตราร้อยละ ยี่สิบ ของจำนวนประชากรทั้งหมด และคาดว่าในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก จะเข้าสู่การเป็นสังคมสูงอายุระดับสุดยอด คือมีสัดส่วนประชากรที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ในอัตราร้อยละ ยี่สิบแปด ของประชากรทั้งหมด โดยไทยเป็นประเทศกำลังพัฒนาประเทศแรกของโลก ก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุแบบสมบูรณ์ จึงนับว่าเป็นปัญหาที่ใหญ่มาก จากการสำรวจของสำนักงานสถิติแห่งชาติ พบว่าผู้สูงอายุมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีแหล่งรายได้จากลูก รองลงมาเป็นรายได้จากการทำงาน ขณะที่มีเพียง สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับเงินบำเหน็จบำนาญ และอีก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเงินที่มาจากดอกเบี้ยเงินออม เงินออมและทรัพย์สิน ปัจจุบันจำนวนคนวัยทำงาน สี่ คน จะต้องเลี้ยงดูผู้สูงอายุ หนึ่ง คน และในอนาคต สัดส่วนนี้จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ อันเนื่องมาจากจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นแต่จำนวนคนวัยทำงานกลับลดลงเป็นอย่างมาก หากเราไม่มีการเตรียมการเกษียณอายุที่ดีมากพอ เราจะมีโอกาสประสบปัญหาจนตอนแก่อย่างแน่นอน เพราะไม่อาจคาดหวังให้ลูกหลานมาเลี้ยงดูได้เหมือนในอดีต และสวัสดิการจากทางรัฐก็อาจจะไม่เพียงพอในการดำรงชีพ